ที่ลงของเขาใจเอาอย่าเอาไปน้อยเสียคนลูกจะหมดภาษาคนใจคนใจเพียงแต่ทางพอทหารพยายามปาพี่เสียสละกับน้ำตาเลียตั้งแต่ที่ความตามแค่ว่าเขาเสียออกถึงลาก็จะรับสึกสองใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนของพี่ข้าเจ้าเมียไปได้นอนแต่เขาขอความด้วยผู้สวยเมียเขาก็ได้สวยใช่ไหมลงมาแค่ของเรื่องเขาว่าเขาบอกไม่หลากหลายใจกี่ละลายที่มีแล้วลงมาไม่เขาเศร้าเศร้าออก ที่ผม
สาวเลยสาวเลย ขอบคุณตอนเล็กขอบคุณพี่ตัวเล็กด้วยนะครับขอบคุณทีมงานที่สนับสนุนด้วย พี่แสบพี่แสบพี่แสบ ยังจำคำที่พักเคยว่าบอกเคยที่คิดลืมแฟน ไปต่อ ตายไว้กัน กายไม่แจ่มจันทร์มาชวนทำว่าอย่าลืมความรัก
น้องได้ทำงาน เอาหัวใจ เป็นบา หนาวกายเอาขอประกันแต่ใจน้อยช้ำเอา
บอก กับ
อายอายถึงเสีย อาวร น้องแอบ ทางอาย
ยังคิดถึงอยู่นะ บอกเคยใจนะจะไปจาก ตายเก็บเงินกันดาไปบ้านสาวที่เมือง ขอเสียงคนที่ชอบแก้น้ำกันกันเลยนะ กับกูกระดูกเก่งเลย ขอวางหน่อยแล้วเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเลยว่าใจเองว่า คืนใจน้ำที่ไป อายเก็บเงินจะเอาที่ไปบ้านสาวที่
รอ มาแฟนๆจ้า อย่าลืมคำ แต่กล่องประจำอย่าลืมคำได้เลยน้อง ปากนา เป็นกอง ฝากไปถึงบางอ่อน บางอ่อน อาศี ที่เคยเจออย่าลืมเด้อแฟนเพลง อย่าลืมหมอลำคนยาก อีก อดเอ คิดฮอด หลายเด รางรักเสน่ห์หัวใจสวนเส ราศีพี่จรหัวใจสวนเส ราศีพี่จร
ขอเสียงคนโสดจ้า
ขอบคุณครับ โอ้ยได้น้ำขอใจตั้งตาสียังมันก็น่าเอาเอาเราเลยเอ็ดสระขอความตั้งใจมันได้ผมได้กระสุนใจข้างนอกให้พอพอใจของพี่โก้จะมีแต่เราก็ไว้คนแบบตั้งแค่ใจพี่แม่พ่อน้องอย่าลืมพอจากแต่ตามสีตาได้หัวใจน้องรักตาเราก็ว่าพี่ตา สมมือที่เธอตัวแต่เธอที่ไม่เคย ลมเอ้ยลมจากข้าของพ่อในน้องพ่อไปก่อนตานั่นทำไปเรียนบอกหน้าผมมึงทำอายที่พ่อแต่งเรียนเฮ้ยสมองเองหนุ่มน้องก็ลงน้องก็สองข้างไฟใต้พ่อพี่เจ้าเฮ้ยเบาเข้ากันเล่นเข้ากันเล่นมาทำกันตั้งรถร้องแต่เพียงหนึ่งถึงทางสองทางกาเอ้ยกาว่ามาเมื่อยามเช้าตรู่ฟังเสียงมันมันกัดปูกอดกระสู้อาสีห่าง ทางสนธยาโมนกา ก่อนหัวใจมันร้องร้องขอความเห็นอาเธอ หาที่เออหัวใจมันร้องสงสารคนไม้ไว้แล้วค่อยเราหักจะยากกับผมทำได้คนนะที่ทางว่างข้าวจากกับน้ำจะทองกับก็พอลืมขนมใจต้องเอาว่างคำเด็กมังละสีเป็นสาวเด่นบอกว่าอยากว่าทักเธอเอาเริ่มคุณไปนั่งสั่งยามออกสายตาต้องมองไปตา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 มองทำถึงถึงเงือกเงาใจเจ้าของสิว่าตั้งใจเจ้าของสิว่าตั้งว่าถึงเจ็บหัวใจที่เกิดขึ้นพี่เอ้ย ครับขอบคุณครับ
ไอ้ตะมันสบาย แถวแถวแถว บอกกับนี้ น้องไปอยู่น้ำตายังกระดาษไอ้ยังของไอ้ก็ยังของ มันเที่ยวมา เจ็บแบบนี้นะ เขาบอกว่า อยู่ในหัว ไปหาไป ความเอา ไอ้ อยู่ใน
โทรศัพท์ยี่ห้อซัมซุง เอ สามสอง เคสสีเขียวท่านใดเป็น ซัมซุงท่านนั้นเป็นด้วยเด้อ ซัมซุง เอ สามสอง เคสสีเขียว
นั่งเอาเวทีมาที่แม่แม่เป็นเดียวไม่ช้าหรือว่ามาแม่ เด็กคนแก่เพื่อยาก อยู่มาฟังฟังเสื้อดำและถูกใจ เจ้าตาที่ใดหัวใจเต้นตรงตามนางเอกคนนี้ที่พี่คนฟังลามอยากบอกให้น้องเลือกเราสิไป คนรอคนรอ ไปนำสิได้บ่นอผู้เบาเรามักบ่นอบ่ลำบ่แน่จะของอายเสื้อดำดีมักอายเป็นที่สีเอาหัวใจ รับเป็นลูกไทยไปอยู่เมืองจากคนรับเป็นลูกไทยไปอยู่เมืองจากคน ผู้เอาฟังเสื้อดำไม่ว่าไง ตกลงใจรับไหมพอหน้าบน ว่าทำใจดีไม่มีลำเอกนอย่ามาสับสนจนมาถึงใจ ผู้เอาฟังฟังเสื้อดำไม่ต้องกลัว รับว่าชัวร์มันคงตลอดไป ตราบจนแผ่นฟ้าสุดสิ้นดินสลายก็อยู่เคียงกายกับเจ้า เอาขอเสียงคนใส่เสื้อดำได้แล้ว คนรอคนรอไปนำสิได้บ่นอผู้บ่าว มักบ่นอบ่ลำบ่แน่ของอายเสื้อดำ ตั้งอายเป็นทีสีของหัวใจ เราเป็นลูกไทยไปอยู่เมืองใจ เราเป็นลูกไทยไปอยู่เมืองใจ ผู้บอกฟังเสื้อดำตลอดไป ตกลงใจรักไม่พอเอา หมอลำใจดีไม่มีรักเป็นคนอย่ามาสับสนจนก็ถูกใจ เอาฟังฟังเสื้อดำไม่ต้องกลัว เราบอกว่าชัวร์มันคงตลอดไป เราเป็นแผ่นฟ้าสุดสิ้นดินสลายไม่เคียงกายกับเจ้า ฟังลำไม่เคียงกายกับเจ้า มา ลำ อยู่กับน้องที่นี่ว่าจะ หน้าตาก็สวยขาวไม่ปาน ไหนให้ตามสบายสไตล์โลโซ แต่งตัวบ่เบอร์เป็นเบอร์พอใส่เสื้อผ้าลองให้เกิดความชอบได้บ่ พ่อแม่ให้มาใส่ละสักแห่งก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ความงามนี่แหละเนาะแต่ใจฮักจริงบ่มีหลอกลวงหลอกแต่อายแม่บอกยอมอยู่กับน้อง อยู่กับน้อง ชีวิตเขาอยู่บ่แซ่บเป็นว่าจะบ่ทันเอาให้น้องก็เป็นแต่แรกที่สาก็ แต่งตัวบ่รักสาวมาขายของอยู่กันสองต่อสองชีวิตมีความหวังอยู่กันสองต่อสองสองสี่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  อยู่กับน้อง แต่หัวใจก็ฮักอายเกินร้อยความงามไม่สม ตามอ่อนยันเขียนอยู่ตั้งหกตากแดดตากลมพัดผสมเอาให้สาวบ้านนอกจะร้อง บอกหักเลี้ยงกันอยู่กับน้อง บอกให้มันอยู่กับน้องนี้ สี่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  อยู่กับน้อง ชีวิตของเรา เสียแต่ว่าจะมาทำให้น้อง เป็นที่สาก็นอกแต่งตัวบ่รักสาวหน้าอายมอง สองสองชีวิตมีความหวังกันสองสองสี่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  แต่หัวใจก็ฮักอายเกินร้อยความงามไม่ ตาบ้านเขียนอยู่แต่ ตากแดดตากลมพัดผสมเช้าให้เป็นสาวบ้านนอกจะร้องความจริงใจบอกหักเลี้ยงไก่อยู่กับน้องใดบอกให้มันอยู่กับน้องอีหลี สี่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  ขอบคุณทุกๆท่าน เด้อสำหรับแม่ลูกจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเล็กด้วยเด้ออีสานลำเพลินขอบคุณหลายๆขอบคุณน้องโอมเจกันค่ะ
ดอกไทยเลย
เพคะ
ก่อนเราได้ล่ะฝากมือถักมือหมายมือเธอสิเป็นการที่ในกูให้ลูกสาวของเราก็ปราบปลื้มปิติยินดีบ่
เสด็จพี่ตอนนี้นะหม่อมฉันปลาบปลื้มและดีใจเหลือเกินเพคะเสด็จพี่
อืมลูกสาวของพ่อน่ะมีความดีใจบ่ลูก
ดีใจที่สุดเลยเพคะเด็ดพ่อขา ใส่เนาะผู้ชายที่ใส่เพื่อเพคะเด็ดพ่อมาไป
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อเสด็จแม่
โอ้โห
ใต้ฟ้าออกทุลีพระบาทตอนนี้พระโอรสจากต่างบ้านต่างเมืองเต็มท้องพระโรงหลวงแล้วพระเจ้าเสด็จพ่อ
เขามาพร้อมก่อนเลยตี
พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าเขามาพร้อมแล้วเชิญเขาเขามาทองพระโลกได้เลย
เชิญชูนพระโอรสจากต่างบ้านต่างเมืองเฝ้าเขาเสด็จพ่อได้เลยพระเจ้าค่ะ
นี่คือกระบวนขันหมากจากองค์ชายกระหัวเมีย
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ข้าเจ้าว่าท่านได้ให้ซีเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องขอฝากมาหลายปีแล้วได้พระองค์
คือว่าแล้วเนาะ มีเสียเส้นมาได้มาหน่อย
พระองค์เพคะ
อันไหนล่ะน้องพก
องค์ชายมาหลายๆแล้วม่อมฉันว่าสิพระองค์ชายถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
จัดการเลยเลย
องค์ชายทั้งหมดแถวนั่ง ถวายบังคมพร้อมกันสามสี่
เออเข้าสู่จุดเกิดพระเจ้า มาบดไก่เป็นหัวเงินแล้ว
หมดแล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้าถามว่าบดแล้วยกมือเลย
เพคะ
ก็เป็นการเสียเวลาที่เสียเสียยามด้วยขอเชิญพระธิดาในการพ่อลูกสาวพ่อได้เลย
เปิดตัวมือเลิกทำพิธีณบัดนี้
ตามราชโองการของเสด็จพ่อพญาสามน เมื่อนี้สิเป็นพิธีสยุมพรพร้อมกับทำการเลือกเนื้อคู่ให้พระธิดาทั้งเจ็ด เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นวินาทีไต่โปน
ต้นไป
อันเดียวกัน
มิวสิก
โสภิดาลูก เพคะเด็ แม่ค่ะ ลูกเป็นลูกผู้ใหญ่เมื่อ แม่กับพ่อน่ะให้เกียรติเจ้าน่ะเลือกก่อนเลยลูกหลาน
พระธิดาเหมาสองพระองค์เลย
เสด็จพ่อ
นี่ละได้ทั้งคู่นะคู่หลัง
ไม่ได้พูดรอเลยค่ะ เรื่องของสุดท้ายกันนะพี่ค่ะ อุ๊ย เอานี่นะพี่คะ พูดสีเดียวกันเพราะถึงอกถึงใจกับพี่คะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ได้แล้วพี่คะ หมอสำเร็จนะ เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ เสด็จพ่อ เที่ยววันนี้ สวยเลยนะคะ เมื่อนี้น่ะ อริพรน่ะขอเลือก
เลือกเลยพระเจ้าค่ะ
ออกชายที สมุสมิสจุกสจิกเพคะ
เลือกเลยพระเจ้าค่ะพระธิดา
จงกลับใจแล้วมาเป็นสามีเราเถอะ จริงขอสมใจนะคะ สุดที่ผมไม่สู้ดาแล้วสุดแต่แต่แต่เสด็จพ่อเสด็จแม่ ผมไม่สู้ดานะแต่เบิ่งแต่แรกไปแล้วไหมคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ผมไม่สู้ดารู้สึกว่าผมไม่สู้ดานะอยากไปเอ็นแต่แต่กับที่เรานี้ผมไม่สู้ดาเลยขอเลยอกใจขอเลือกตรงนี้ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างผสมนะคะ
ไปเลยพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะ อะไรยังติดเลือกยากไหมล่ะคะ อะไรอย่างมาตีตีตรงวังตีแผ่นใหญ่ อันนี้เป็นสิ่งใหญ่ตีนะเพคะ
โอ้โหจากเทพธิดาตา
ชลิตาถวายบังคมไหมคะชลิตาได้แล้วไหมคะ ชลิตา โอ้ยประมาณเลย ชลิตาชอบคนเอวนี่ไหมคะชลิตาจะเลือก เอาแค่จะ อินเดียไหมคะ
มาคนนี้ติลูก
ก็ตอบกัน อีนี้คนละคนคนละคนคนละคน
องค์ชายมนต์เสียใจอีหลีวะ
เอวยวงพี่คะเสด็จพ่อ
เขาว่าตั้งแต่สมพันธ์กันเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้
เสด็จพี่เพคะ ในที่สุดลูกสาวของเรากับมีผู้ที่เหมาะสมกันทั่วหน้าทั่วตาแล้วเพคะ
โอ้
เหมาะสมกันเลยพี่น้อง
เป็ดปิ้งไก่
อ้าว บ่แม่นตัวเสด็จพี่
ไหนล่ะ
รจนา รจนาลูกเฮ้ยเอ่ยเขามีคู่ครองมาแล้ว แล้วลูกล่ะรออีหยังอยู่ล่ะรจนา เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ เราจะน่าบนให้ได้ถึงตาต้องใจ